ถ่ายข้างนอกด้วย เอาไม่เกียบอ่ะ เอาก็เกียบอ่ะ
ไม่เอา
ไม่เอา ไป
อยู่บ้านคนเดียวครับวันนี้ พี่ไปบ้านย่าแล้วจะไปโรงเรียน ตัวแสบ ตัวเล็กดูดิ
มานี่ มานี่จะไปข้างนอกแล้วจะไปถ่ายมันอาย
ดูดิอายครับอายอายดูดิดูดิดูดิ
แบบอายอะอันนี้
<laughs> เห็ดพักหน้าดอกครับ ยังทำอยู่ครับยังทำอยู่เห็ด ตอนนี้พักหน้าดอกอยู่
ไม่ออก เท้าอยู่ข้างนอก
นี่
ถอย ถอยก่อนลูก
มาไปเลย
ไปเลย แล้วเขา
ต้นมะม่วง นี่สวนผัก
ทีลาวปักทีฝรั่งอะไรจะพูด
ต้นหอมต้นหอม กินได้แล้วครับกินได้แล้วออกดอกออกยอดแล้ว
มะนาวก็มี
ต้นหอมต้นหอมนี่ผักชีก็มีครับผักชีฝรั่ง
ทีข้างหลังนู่นทีไทย
อันนี้ผักชีไทยนี่กำลังขึ้นเลยเนี่ยยายเก็บได้ ผักชีลาวก็มี
ผักกาดหอมผักกาดไอ้นั่น
ต้นทุเรียนครับเดี๋ยวจะได้กินลูกแล้วเนี่ย
มะม่วงได้กินแน่นอนกับมะนาว
แต่มะเขือเทศก็มีนะครับ
กระถินได้กินแน่นอน
มะนาว มะนาวมะนาว
กระถินได้
ออกลูกแล้ว
กับมะยม
กระถินครับกระถิน มะยมจะออกอีกแล้ว นี่ต้นอะโวคาโดครับ ไม่เกิน10 ปีได้กินลูกครับนี่
เขือเทศบอก โอ้มะเขือ
มะเขือเทศก็มี
ต้น
บอกไปแล้วใครจะกินส้มตำขาดมะละกออย่างเดียวเลย
มะกอกก็นั่นไงต้นมะกอ เห็นต้นมะกอไหม ดูดอกตายนั่นข้างล่างมะกอ
นี่ครับ ใบชะพูก็มี
มะกรูดก็มี ไคร้ก็มีอย่างเงี้ย
มะกรูดตะไคร้เครื่องต้มยำมาแล้วครับ
นี่มะกอ มะเขือ
นี่ครับ
ดูมะเขือเทศดกเลย
นี่เอามะเขือเทศ
โน่นข้างล่างก็มีต้น
มีลูกครับมีลูกเดี๋ยวตำส้มตำได้แล้วครับ
นี้มาเก็บแล้วนี่จะมาเก็บมะเขือเทศแล้วเนี่ย
นี่จะมาเก็บมะเขือเทศ
โอ้ผักชีงามมาก
ไอตัวแสบ
มีรอบนี้
นี่ไงเอาอะไรลูก
โน่น
รองเท้าใส่ให้ดีดิ
ข้างบ้าน ป่าเป็น
เป็นป่าครับเป็นป่า ข้างบ้าน นี่ครับ
มะม่วงก็ดก
มะม่วง มี3 ลูกโน่นกำลังออกครับ โน่นครับ ออกลูกแล้ว ออกลูกแล้วออกลูกแล้ว นี่รถเราใช้ประจำอ้าวเบรดลน <coughs> มีแค่นี้นะครับ สวนผลไม้ อันนี้ สวนดอกไม้
ไหนโอ้ยจะมะเขือเทศรู้หลังจะมะเขือเทศแล้ว
หลานจะเอามะเขือเทศแล้วยายนก
มะเขือเทศนะ ไม่แดงเลย ถ้ามันแดงแต่มันร้องเอาแน่
อันนี้หัดบินครับหัดบิน อันนี้หัดบินครับ เราไม่มีอะไรมากครับ เอาไว้ แก้เครียดครับหรือจะเครียดหนักไม่รู้ครับกำลังทำอยู่ ได้แค่นี้ก็มีความสุขแล้วครับนี่ อย่าคิดอะไรมาก นี่เครื่อง46ครับ FX ครับ เอามาใหม่อ่ะไอ้เล่นตามาใหม่ลูก ครับ อันนี้เอามาใหม่อันนี้ไม่ต้องเล่น
ตัว
ครับ
หนูนี่ก็ได้หน่อย
จะเอาทำไมอ่ะมันยังไม่สุกลูกมะเขือเทศอ่ะมันยังไม่สุก มะเขือเทศจะไม่สุกนะครับ
ได้
เปิดทำไมอ่ะ
ไว้
เปิดทำไมลูก
มันก็ไปอยู่เหรอ
ฮะ ใครเปิดเนี่ย ฮะ
อี
ใครเปิด
อ่ะไปแล้วแต่อดีตเนี่ย
ฮะ เจอแล้วไง
แต่
บอกยายบอกยายบอกยาย
ครับ
ไก่สีแดง
นั่นนอนไหนดีนะ
ไม่อยากได้จ้าลาบวันนี้ยังไม่เอา มีลาบวัวไปแล้วลาบหมูไปแล้ว เมื่อวาน
ไม่มา ไม่มาจะ
โอ้อัดคลิปอยู่เหรอเนี่ยอัดคลิปอยู่เหรอเอามาเอารางวัลเร็ว
ครับ
ถ่ายคลิปลงรางวัลหน่อยเร็ว
ลอตเตอรี่มาครับใครจะเอาสั่งได้ครับ
โอ้เลี้ยงหมาด้วย
ไปที่
เอาอะไรลูก ฮะ เอาอะไร
12 ล้าน
ดูดิ ดูดิเอาเลขอะไร เอามีตังค์ซื้อไหมเนี่ย ฮะ ฮะ
ปกติไม่เคยอยากจัด แล้วทำไมวันนี้อยากจัดอ่ะ
นี่น้องบอนเขาเอานะครับ703เอาไอ้บอนดึงให้
ตั้งสองใบตั้ง 200นะ
ใบเดียว มีใบเดียว
ใบ
ไหน
12 ล้าน
เนี่ยคนละข้างเนี่ยสองข้าง
ฮะ เอา
หลานให้แค่6 ล้านก็เอาแค่6 ล้านเถอะ
ไม่มันนี่สองใบ
ไม่มัน สองใบเอาใบเดียวได้ไหมใหญ่
ได้ไหม
เอาใบเดียวพอมัน100เดียว
เอาให้เขาเอา
เนี่ยใบเดียวพอ
พี่นก เอาคนละใบไหมเนี่ย ไอ้มอนมันดึงมาเนี่ยไม่เอาแล้ว ไอ้มอนมันดึงเนี่ย
หลานให้โชค หลานให้โชคใช่
มันดึงมาเลย
ปกติไม่เคยอยากดึงนะเนี่ยไปเห็นข้างนอกก็ไม่เห็นอยากดึงเลยวันนี้ทำไมอยาก
ฮะ นี่น้องม่อนเขาดึงมานะครับนี่
อยากเข้ารางวัลใหญ่นะ
วิ่งใส่เลยดึงตามาแล้วหยิบมาครับนี่
ใหญ่
ไปครับ
ม่อนไปเอาตังค์มาลูกไปเอาตังค์มาให้เขา เอาพี่น้องอ่ะคนละใบ
ขอบคุณครับขอให้เฮงๆรวยๆนะครับขอให้ได้รางวัลใหญ่ๆ
ครับสาธุครับดิสาธุ ได้ไหมป้าพูดกันก็พูด
วันนี้แล้ว
เดี๋ยวจะเป็นข่าวแบบนั้นอีกเปล่าพี่นกอะ ฮะ
เป็นเก่าใครวะ
เป็นข่าวแบบไอ้ ที่เขาไปนั่งกินข้าวแล้วเขาดึงแบบนี้แหละ
ทำไมอ่ะแล้วเขาได้เหรอ
ถูกรางวัลที่หนึ่งไง แล้วก็ไปทวงเขาบอกว่าอะไรอ่ะ เขาบอกว่าอันนี้ให้ถ้าถูก แล้วเอาเงินมาแบ่งกัน
โลภมากนะพอถูกแล้วอ่ะไม่แบ่งเขา
ไอ้ตอนแรกก็บอกว่าแบ่งกันคนละครึ่งคนละใบเอาถูกด้วยกันก็บอก
แล้วเป็นไอ้ผู้หญิงกับผู้ชายคนนั้นน่ะเหรอ
ใช่
ยายหลา
ไอ้ที่เป็นแม่ค้า
ยายหลาชื่อยายหลายายหลาหรือยายอะไรน่ะ
ที่เป็นแม่ค้า
คนที่บ้านก็มียายที่ถูกรางวัลที่หนึ่งบ้านพี่สะใภ้อ่ะ
ไปเซ็นเขา
เซ็นเขาแล้วก็บอกว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่ง
จ่ายแล้ว
จะให้เขาด้วยให้สักล้านนึงเท่าไหร่ทั้งหมดเพราะถูกทั้งสองใบหรือกี่ใบวะคนนั้นอ่ะ
ถูก2 ใบ
ไม่ให้เขาเลยสักบาทละค่าลอตเตอรี่
แล้วค่าลอตเตอรี่ก็ไม่ได้ให้เขา
อ้าวอย่างเงี้ยที่โกงแล้วนั่นน่ะเดี๋ยวไปทุกข์กันล่ะ
คนไหนไม่ใหม่เรารางวัลที่หนึ่งก็งง
คนพวกนี้
ไม่ค่อยดีหรอกถูกรางวัลที่หนึ่ง
อย่าลืมนะครับ นี่นะครับบอกกันแล้วนะ
เอามานี่ยายจะดูหน่อยเร็วๆขอดูหน่อย
พี่นก
เอาไปให้เดี๋ยวต้องโกง
วางไว้วางไว้ที่เอายายแอดถือไว้ก็ได้
เดี๋ยวแอดถือก็หายอีก
ให้ยายถือไว้ก็ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ให้ยายถือไว้ก็ได้
เดี๋ยวถูกรางวัลที่หนึ่ง เดี๋ยวจะเป็นข่าวอีก
ถือไว้เขาก่อน ถือไว้
พี่รวยอยู่แล้ว พี่รวยอยู่แล้ว
เดี๋ยวจะเป็นข่าวแบบไอ้นี่ไง
แบ่งหน่อยสิแบ่งความรวยหน่อย
ไม่ได้ใช่ไหม
ต้องแบ่งมั่งสิ
พ่อดูสาวได้คนเดียว